ก็สวัสดีด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่รายการ Gamer Student แล้วก็เดินมา แต่ก็แดง <laughs> เดี๋ยวอู้ดีจ้าฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เข้า รายการอาริกาทีวีนะฮะ ตามอยู่ไหม
อาริก้าหรืออารีนา
เออ ค่าเลขเก้า นี่เนาะ ใคร มึงคิดว่ามึงโหดเหรอสัส ฮะ ฮะ ก็สวัสดีด้วยนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่รายการอะไรกันทีก็จะมาทำการแข่งรถเหมือนเดิม เอ้ย ไม่เหมือนเดิมหรอกก็ ต่างๆไป แล้วก็มาลองเลย วู้ฮู้ เฮ้ย อะไร
เซลาเซลาโคลาพาแมว
แอะ อ่านี่ครับก็
เอาบัตรกู โอ้โหลดนานแน่นอน
นี่ไงรถ
โอ้ลายเฟลาปีกูรักมึงว่ะเพื่อน โอโนลาเฟลาโนเห็นด้วย
ถอยหลัง
ขอร้องอย่ามีอะไรพุ่งมาใส่หน้าเลยนะเดียว
นะเพื่อน เพื่อนเพื่อนนะครับรถติด รถติดดับปัญหา นะครับก็
เฮ้ยว่าสองก็มีเอาเฮ้ย
เนี่ยก็จะมาสอนไม่สอนหรอกก็เล่นให้ดูเฉยๆ จะไปสอนทำเพื่อ
ติดแก๊สดิครับ
ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติดโคงติดแก๊สแต่ก็ติดไปแล้ว นะฮะก็ ติดแก๊สของเดิมก็มาเล่นให้ดูวันนี้ก็เบื่อเบื่ออยู่ เบื่อโคตรอ่ะ
อ้าว อ้าว
แบบไม่มีอะไรเล่น ไม่มีอะไรเล่นก็ขับรถ
อ้าวทำไงต่อวะ
ดาวน์โหลดยังครับ
เหี้ยนี่แม่งโหลดเร็ว ใช่ปะ
กูว่ากู แม่งมึนหัวมาก แต่ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
อุ้ย เฮ้ยหมอจะแล้ว
อะไร สามนาที